ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้นะครับ เรากลับมาเล่นในเกม Identity V กันอีกแล้วนะฮะ พอดีว่าวันนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาพากย์คลิปเท่าไหร่ก็เลย เอามาเป็นคลิปสั้นๆแทนนะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณ สี่ นาทีนะครับ ผมเล่นเป็น wu chang นะฮะ โอเค บอกเลยว่าเป็นเจ้าพ่อที่ปาแม่นมากๆเลยนะตอนนี้ นี่จัดไป เสือก็แบบเลิกลักแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหน ก็คือคนมันปาแม่นนะเนาะ เดาล้วนๆเลยนะฮะ เป็นไงบ้างลูก้า วิชาให้ wu chang ทำนายกันนะครับ <laughs> ฟอร์จูนอาเบล่าไปหนึ่งที ไปไหนแล้ว ห่านดินกินหญ้านะครับ ห่านลูก้ากินล่มนะฮะ <laughs> ปะ เดี๋ยวจะพาไปนั่ง drink โอเค ตรงข้างหน้ามีเก้าอี้อยู่พอดีนะครับหนึ่งตัว เหมาะสำหรับแกเลยล่ะลูก้า เพื่อนแกต้องกดขอบคุณแบบรัวๆ ตายเร็วซะขนาดนี้เนาะ ตอนนี้ perk มองเซอร์มันเห็นนักมายากลนะครับ อยู่ฝั่งหน้าเรือนะ แต่ว่าผมจะยังไม่ไปเอานะ ผมจะมาสกัดกั้นเกไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันแอบมาช่วยนะครับ ก็คือทำให้เขาเสียเวลามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นใน rank นะครับ คือ rank ผมก็อยู่ Multicore นะครับ ก็จะเจอเซอร์ที่ค่อนข้างจะเป็นงานหน่อยนะครับ ผมก็เลยแบบต้องเล่นแบบระมัดระวังนิดนึง โอ้ นายมาช่วยกันทัน อันนี้คือผมมากันไม่ทันนะครับ ถ้างั้นลูก้าน่าจะเลย phase ไปแล้ว ไม่นะ ไอ้เจ้าพวกบ้า มาช่วยกันได้ยังไงเนี่ย ทำให้คนหล่อเสียเวลาอีกแล้ว โปรสเปกเตอร์ อยากจะมีบทบาทขนาดนั้นเลยเหรอ รับไปซะ เสียเวลาหมดเลยนะสะบัดผมไปหนึ่งทีสวยๆ เฮ้ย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  เรียกลูหนอนอย่างนั้นเหรอ มันหยามหน้าไปหรือเปล่าครับลูก้า หวัดดีฮะ พิสเตด นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำลายไปเลยละกันนะฮะ ไปไหนละ ลูก้าไปไหนละ อยู่ตรงนี้เหรอ ปีเปอร์มันเห็นนะครับ ไม่ทันครับ ไม่ได้กินผมหรอก ผมนะบอกเลย ก็เทพ <laughs> ก็เทพเกินนะบางทีนะ ไม่ต้องกดขอบคุณกันหรอกนะ ผมรู้อยู่ว่าผมเทพเกินไปอะเนาะ คนมันปาล่มแม่นอะพี่เข้าใจ พี่เข้าใจ โอเค มีใครมาช่วยทางนี้นะครับ เขาหินกันเรียบร้อย นักมายากลเหรอครับ นี่ เอาตีไม่โดน มันแยกทางนะ แผนของแกมันก็ใช้ได้แค่ครั้งคราวเท่านั้นแหละ นักมายากล เดี๋ยวผมปาล่มไปนะครับ skill ผมสองขั้นแล้วนะนาย จะไปไหนล่ะครับ ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นยังไงล่ะ พูดมาได้ นายหมดห่วงแล้วล่ะลูก้า ไม่มีใครมาช่วยแกแล้ว เหนื่อยก็พักนะนักมายากล เดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่นมายากลให้ดูเองนะครับ คุณได้เวลาเป็นผู้ดูแล้วล่ะ ดูอยู่เงียบๆนะ เพราะว่ามายากลนี้มันแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไล่ต่อนะครับ คือตอนเนี้ยเก๋เหมือนแบบอีกาจะขึ้นหัวนะครับ เหมือนเขายืนอยู่นิ่งๆนะ คือช็อกไปแล้วอะว่าเพื่อนตายเร็วอะไรงี้ ก็เลยแบบกดขอบคุณรัวๆ แล้วก็หายไปแล้ว ผมเข้าใจนะครับว่าผมปาล่มแม่นเกินนะฮะจนทำให้แบบเซอร์ช็อกนะครับหลุดจากเกมไปแล้วมั้งเนี่ยไอ้เจ้าบ้าคนนี้ไม่หลาบไม่จำนะฮะ ว่าไงพ่อหนุ่มแม่เหล็ก ดูมายากลชุดนี้ดีๆนะนักมายากลหลับตานะหนึ่งสองสามนี่ว่าเกือบ perfect ไปแล้วเชียวเมื่อกี้นี้ผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณหน่อยครับเมื่อกี้นี้ช็อกครับสนุกไหม หลับไม่สบายนะนี่เป็นมายากลชุดสุดท้ายแล้วแหละ คือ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  จ๊ะเอ๋ <laughs> ตลกใช่ไหมล่ะเอ้าเดี๋ยว เหมือนมีหูขึ้นนะครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนที่นั่งเก้าอี้สุดสบายให้แกแล้วแหละ เอ่อตรงนี้มีเอ้ยตรงนี้มีเก๋เดินมานะครับเห็นรอยเท้า โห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  นี่ยอมไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เออพี่เข้าใจนะว่าพี่เป็นปลาล่มแม่นเกินคำบรรยายนะ <laughs> โอเคครับเขายอมแพ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับมายากลที่แบบ jump scare แบบดีๆนี่เองโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม